สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆมาแต่งเค้กวันเกิดแบบง่ายๆนะคะ ขั้นแรกให้เพื่อนๆคว่ำด้านหน้าลงนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะหั่นครึ่ง จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นใช้ที่ปาดเค้กนะคะ ตักเศษปาดเศษเค้กออกนะคะ วิปปิ้งครีมนะคะแม่หน่อยเอาใส่ เอาใส่หัวบีบนะคะ จะได้บีบง่ายนะคะ ความหนาตามชอบนะคะเพื่อนๆ ปาดให้เรียบนิดนึงค่ะสำหรับวิปปิ้งครีมนะคะแม่หน่อยตีสำหรับเผื่อทำเครปเย็นด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะตีไปค่อนข้างแข็งนะคะ เรียบนิดนึงก็เอาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะเอาเค้กปิดไว้อีกนะคะจากนั้นก็ใช้วิปปิ้งครีมนะคะ ใส่ไปรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ และก็ด้านข้างนะคะ ใส่ทั้งด้านบนด้านข้างนะคะจากนั้นนะคะก็ใช้แผ่นปาดเค้กนะคะ ปาดเค้กให้เรียบนะคะเพื่อนๆ ด้านบนก็ปาดนะคะเพื่อนๆใช้ไพ่นะคะ ปาดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เนื้อวิปปิ้งครีมเรียบเนียนนะคะแต่ว่าของแม่หน่อยก็คงจะไม่เนียนมากนะคะ เพราะว่าแม่หน่อยตีค่อนข้างแข็งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่หน่อยต้องเอาไว้ทำเครปเย็นด้วยนะคะ ก็เลยต้องตีแข็งค่ะ เวลาเพื่อนๆตีก็กะตีให้พอดีนะคะ สำหรับคลิปตีวิปปิ้งครีมแม่หน่อยเคยลงไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทำเพื่อนๆก็หมั่นเช็ดไพ่ด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อครีมไม่เรียบนะคะเพื่อนๆ วันนี้เนื้อครีมของแม่หน่อยไม่ค่อยเรียบนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะใช้ไพ่ปาดไปเรื่อยๆจนกว่า เนื้อ ครีม จะเรียบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่หน่อยก็ปาดหน้าเค้กเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็พยายามสุดๆแล้วนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าแม่หน่อยตีครีม ค่อนข้างแข็งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะใส่ขอบนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งตามชอบนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่หน่อยจะใช้ขนมโอริโอนะคะ ไม่ได้ทำเค้กนานนะคะเพื่อนๆ ฝีมือตกเยอะ เอาใส่ไปเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการเขียนหน้าเค้กนะคะ แม่หน่อยก็จะใช้แยมบลูเบอรี่นะคะในการเขียนนะคะ จากนั้นแม่หน่อยก็จะตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลนะคะ ที่เป็นสีนะคะ เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้โล่งเกินไปนะคะ ตามด้วยเม็ดน้ำตาลนะคะ ที่เป็นสีเงินนะคะ แม่หน่อยมีแค่สีเงินนะคะเพื่อนๆ ก็กะกะเอาเลยนะคะ จากนั้นแม่หน่อยก็จะตกแต่งด้วยลูกเชอรี่นะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เพื่อนๆไปละลาย coating นะคะ หรือว่า dark choc นะคะ เอามาใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็บีบ บีบไปที่ตัวเค้กนะคะ บีบไปเลยนะคะเพื่อนๆ บีบไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่จะนำโคตติ้งมาบีบนะคะ ให้เพื่อนๆนำเค้กไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่า โคตติ้งร้อนนะคะเพื่อนๆ วิปปิ้งครีมจะได้ไม่ละลายค่ะ ตอนนี้เค้กก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้าง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อย ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ